หน่วยการเรียนรู้ของเล่นของใช้ เรื่องของเล่นของหนูไปพบกับกิจกรรมแรกกันเลยค่ะ
สวัสดีตอนที่เราเจอกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนที่เราพบกัน สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวันทักกันว่า สวัสดี ยกมือซ้าย ยกมือขวา นำมาประนมกันไว้ตรงหน้า เร็วๆอย่ารอช้า ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์วันแรกของสัปดาห์นะคะ วันนี้เด็กๆจะได้พบกับคุณครูเล็กนะคะ หน่วยการเรียนรู้สัปดาห์นี้จะเป็นหน่วยของเล่นของใช้นะคะ วันนี้วันจันทร์ก่อนที่จะไปเรียนรู้ในกิจกรรมในวันนี้คุณครูจะพาไปพบกับกิจกรรมแรกกันก่อนค่ะ คือกิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรง เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
ให้เด็กๆเคลื่อนไหวกิจกรรมตามจังหวะนะคะ ถ้าคุณครูเคาะ ช้าให้เด็กๆเดินช้าๆ ถ้าเคาะเร็วๆให้เด็กๆเดินเร็วๆ ถ้าคุณครูเคาะสองครั้งให้เด็กๆหยุดนะคะ เด็กๆทำได้ไหมคะ ถ้าทำได้ไปกันเลยค่ะ
ต่อไปเป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อ คุณครูจะให้เด็กๆผ่อนคลายกล้ามเนื้อโดยวิธีการ หายใจเข้าออกลึกๆอย่างช้าๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปปฏิบัติกันเลย เด็กๆหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ เก่งมากค่ะ ต่อมาคือกิจกรรมกลุ่มใหญ่นะคะ ในวันนี้คุณครูเล็กจะพาเด็กๆมาท่องคำคล้องจอง ของเล่นของหนู เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปท่องกับคุณครูกันเลยค่ะ
คำคล้องจองของเล่นของหนู ของเล่นของหนู น่ารักน่าดู มีอยู่มากมาย มีตุ๊กตา ช้างม้ากระต่าย ทำจากผ้าฝ้าย กอดได้อุ่นดี ตัวต่อเลโก้ หุ่นยนต์ตัวโต พลาสติกหลากสี รถยนต์รถดัมป์ฉันจำได้ดี ของเล่นเหล่านี้ฉันรักจริงเอย
หลังจากที่เด็กๆท่องคำคล้องจองไปแล้วนะคะ คุณครูอยากทราบว่าในคำคล้องจองนั้น มีของเล่นชนิดใดบ้างคะ เก่งมากค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ตุ๊กตา เลโก้ ใช่แล้วค่ะ ของเล่นแต่ละชนิดนะคะ จะมีวัสดุที่แตกต่างกันออกไป อย่างเช่น ของเล่นที่ทำจากพลาสติก ก็จะเป็นเลโก้ ของเล่นที่ทำจากผ้าก็จะเป็นตุ๊กตานั่นเองค่ะ และมีอื่นๆอีกมากมายที่เป็นของเล่นเหมาะสมสำหรับเด็กๆนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีคำศัพท์มาฝากเด็กๆด้วยค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปฟังคำศัพท์วันนี้เลยค่ะ Toy T O Y Toy แปลว่าของเล่นนะคะ กิจกรรมสุดท้ายของวันนี้คือกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้คุณครูมีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำด้วย เดี๋ยวเราไปทราบอุปกรณ์กันก่อนค่ะ สิ่งแรก ดินสอ สอง ยางลบ สาม ใบงาน และสี่ สีเทียนนะคะ ถ้าเด็กๆวาดรูปเสร็จแล้ว อย่าลืมอัดคลิปวิดีโอหรือถ่ายรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืม ล้างมือทำความสะอาดนะคะ ให้เรียบร้อย ไม่ว่าจะทำกิจกรรมใดๆเสร็จแล้วก็ตาม อย่าลืมล้างมือทุกครั้งนะคะ คุณครูฝากอีกหนึ่งอย่าง ถ้าเด็กจะออกไปข้างนอก อย่าลืม สวมแมส คุณครูเป็นห่วงนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ